ให้ไม่เอาไม่จะไม่ได้นะจะเอาให้ไม่โอ้ยจะไม่ได้ให้มันแก่เลยตาแก่ความปูไว้มันไม่เข้าท่านะอีหน้ามือทูก็เหมือนอยู่กับปูอีกคนอัปรีนะเมื่อยามยอกยาวแล้วเขาเข้านะมายั่วแล้วเมื่อยามยอกยาวแล้วเขาเข้ามายั่วพอเห็นหน้าผัวแล้วก็มันยังเห็นหน้าผีหน้าเหี่ยวฟันหักไม่อยากคลุกคลีหัวเราะแต่ละทีก็เห็นแต่เงือก แดงแดง พ่อแม่ละของเจ้านะเขาคงจงจะละแกล้งเสือกแกล้งใจนมาไรเสแสงให้ได้ผัวดีก็ไม่แต่งเอือกแดงแดงจึงแกล้งตกแต่งใจเท่าเกียนตายหาผัวไม่ได้นะก็ไม่บอกมาพวกกูก็จะหาส่งเอาไปให้เอาสักห้าหกคนไม่ต้องจนใจจะอยู่ไปทำไมละไก่แก่กาไม่ละจะไปเถิดไปละไปไปเถิดไปจะไปเถิดไปละไปไปเถิดไปอย่าได้หมายปองรูปร่างนางมองยังมีเสน่ห์ทำทานอุทิศทำไมอย่าคิดถ่ายเทไอ้เท่าเอเตประเดี๋ยวมัน ก็ตาย เหนื่อย คือคนเขาด่ากันไม่มีใครด่าช้าช้าเขาด่ากันไฟแลบเชียว เอาไม่แต่ด่าไปตักน้ำมันนั่นไม่น้ำนะไม่ได้น้ำหรอกได้แต่น้ำตากลับมา ก็โกรธชูชกมาก กลับมา สาอมิตตาปนาเมื่อนางอมิตดาได้ฟังนางพระรามดีเขาเยาะเย้ยด่าว่า นางก็เดินโศกากลับขึ้นมาบนเรือนเสือสะทกสถานสะเทือนกระแทกเท้ามันสาวอยากส้นบอกความไม่ได้กันครับนี่นี่นี่เอาพระรามชูชกเอ๋ยทำไมฮะทำไมทำไมเองไปบอกกับเขาหรือว่าเองน่ะเป็นผัวของข้าเขาถึงได้มาด่าว่าให้อสูเหมือนข้าไปชิงชูเอาผัวมันมาชมเชยโอ้อกเอ๋ยแม่เอ๋ยมันเจ็บใจมันเจ็บใจจริงๆว่ามันว่าข้าช่างฉอละประหลอกประแหลกับคนแก่ถึงมันด่าพ่อด่าแม่และยังไม่เจ็บใจเท่าให้เชิดชื่อลือเล่าทุกคราวอายกูนี่อาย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 เฉลืออับประมาณทีนี้ตีนผ้าหน้าบ้านกูจะไม่ลงไปถ้านำท่าฟืนไฟกูก็จะไปไปหาเลยนะท่านตา โส ชูชะโก วันนั้นชูชกจึงได้ปลอบใจอมิตรดาว่ามิตรดาเออเจ้าอย่าได้ถือโทษโกรธมันเลยนะเจ้าตอนนี้เล่าน้องอย่าไปข้างไหนทั้งน้ำท่าน้ำชัยน้องก็อย่าได้ตักทั้งฟืนทั้งผักน้องก็อย่าได้หักอย่าได้เก็บนั่งขัดมันแต่เล็บดูผีอีเมยให้มันสบายสบายแล้วพี่จะขวนขวายมาเลี้ยงเจ้าทุกเช้าค่ำอมิตรดาว่าท่านเอ๋ยท่านเอ๋ยท่านเอ๋ยตระกูลของเรานั้นไม่เคยไม่เคยไม่เคยใช้ผัวต่างขี้ข้า เขาจะนินทากันปีป้นท่านตาจงรีบเสบสนแสวงหาเอาผ้าทาสีทาสามาให้เราใช้หาไม่แล้วเราจะไปเสียจากบ้านนี้ นัตถิเมสิประชานังว่าโอ้แม่อมิตรดาแม่คู่ชีวิตทุกวันนี้พี่ก็สุดคิดสิ้นปัญญาทั้งศิลปศาสตร์วิชาที่พี่จะเรียนรู้มันก็ไม่มีพี่ดีแต่ว่าจะขอทานมาเลี้ยงเจ้าทุกเช้าค่ำนี่เจ้าจะมันร่ำเพียงไรให้พี่ไปหาข้าหญิงข้าชายเออแล้วพี่จะไปเอาที่ไหนมาให้แก่เจ้านั้นช่วงชัย อันนี้คือ เนื้อหา เนื้อความในกันของชูชก ตอนนี้ก็จะต้องอนุโมทนาแล้วก็บอกไปญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมกันฟังเทศในการชูชกนี้ ถ้าเทศไปอย่างนี้อย่างเดียวโดยไม่บอกอะไรบ้างเลย ก็เหมือนกับว่า เราจะได้แต่น้ำ น้ำมีประโยชน์นะมันคล่องคอน้ำต้มน้ำอะไรต่ออะไรนะ จะไม่มีน้ำก็ไม่ได้ต้องมีเนื้อ เนื้อกับน้ำต้องเป็นของคู่กันไม่งั้นฝืดข้าวมันไก่นี่เขาก็ต้องมีน้ำมาให้ให้ฝืดไม่ฝืดคอ นั่นก็ต้องมีทั้งเนื้อและก็ทั้งน้ำเนื้อก็คือจะบอกว่ามีเนื้อตรงไหน เรื่องมหาชาติเนี่ยไม่ใช่ เป็นเรื่อง ที่เป็นแค่เนื้อศาสนาเรื่องศาสนาเท่านั้น ชาดกในพุทธศาสนานั้น มี มีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ว่า ชาดกทั้งหลายแหละ มีการทำนายกันว่าต่อไปศาสนาเสื่อม แล้วก็ชาดกจะเสื่อมก่อนเพื่อน และเรื่องแรกที่จะเสื่อมก็คือเวสสันดรหมายถึงเมื่อ อายุศาสนาหมดก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆพระราชาหรือพระเจ้าแผ่นดินเมืองเรานั้นนับถือศาสนาพุทธมาโดยตลอด เคร่งครัดในศาสนา เห็นเรื่องเวสสันดรเป็นเรื่องดีไม่อยากให้คนลืม พยายามทำให้เวสสันดรดังเป็นที่รู้จักของคนอื่นทำยังไงถึงจะเป็นที่รู้จัก ก็ให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตมาแต่งให้เป็นบทกวีและใส่ทำนอง และพระเทศ เดิมทีเดียวนั้นเทศเป็นทำนองหลวง ไม่ได้เทศตามบ้านเทศในวัง พระไปเทศพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระที่นั่งอนันตสมาคมพระที่นั่งดุสิตไปเทศมาหมดใครนิมนต์พระเจ้าแผ่นดินนิมนต์ รัชกาลที่ห้า ทรงบอกว่ามหาชาติเป็นงานของแผ่นดิน มหาชาติมีทั้งหมดสิบสามกันแต่เทศในวังสิบสามกันไม่ได้เทศยี่สิบหกกันนะ พอจบสิบสามกันแล้วต้องเริ่มกันที่หนึ่งใหม่เพราะเสนามาตย์แย่งกันเป็นเจ้าภาพอยากเป็นเจ้าภาพใครเป็นเจ้าภาพแล้วก็จะแห่ผลไม้แบบที่ตั้งเนี้ยออกมานอกวังก่อน หรือแห่จากบ้านตัวเอง แห่มาถึงไหนโยมแห่มาถึงวัดโพท่าเตียนวัดพระเชตุพนน่ะ มีงานพระราชพิธีอะไรก็ตามต้องมีราชรถหรือแห่ ไปที่วัดโพท่าเตียนก่อน วัดพระมหากิติศักดิ์นี่แหละไม่ได้แห่มาวัดเบญนะ แห่ไป วัดโพท่าเตียนเจ้าคุณปริยัติธรรมดาดามองอีกแล้ว แห่ไปโน่นงานอะไรมาแห่ไปโน่นแล้วก็แห่กลับเข้าวังที่มีเทศ นั้นมหาชาติจึงเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็บอกว่า กันไหน ให้ใช้เสียงอย่างไรมีผ้าบังคับ ถ้าหากเป็นกันมัดสีพระต้องเสียงเล็กให้เหมือนเสียงผู้หญิงถ้าเป็นกันกุมารพระต้องเสียงเล็กให้เป็นเสียงเด็กชาลีกันหาห้ามพระเสียงใหญ่เทศ ถ้าเป็นกันมหาราชพระต้องเสียงใหญ่เพราะกันนี้แสดงประมุขของประเทศ อำนาจ ใช้อำนาจทางเสียง อย่างสมัยก่อนสันติอุนเพร้องเพลงปลุกใจ ให้เสียงใหญ่ๆหน่อยโอ้เสียงใหญ่ อันนั้นพระเทศมหาราชใหญ่ตั้งแต่นโมเลยเสียงใหญ่กระหึ่มมาเลย ถ้าเป็นกันชูชก องค์ไหนเทศชูชกองค์นั้นต้อง พระองค์นั้นนะต้องแก่ที่สุดขี้เรที่สุดแต่บังเอิญวันนี้ท่านเจ้าคุณปริยัติธรรมธาดาหาพระขี้เรไม่ได้ จำใจนิมนต์พระมหากิตติศักดิ์หน้าตาดี วัด วัดโพมาเทศด้วยความฝืนฝืน เนี่ย ใส่กันมาเนี่ยเป็นพระราชพิธีเป็นพระราชนิยมมีเพลงประจำกันแต่ละกันแต่ละกันแต่ละกันเชียว เป็นอรรถรสทางบทกวี สมเด็จพระเทพรัตน์เมื่อสมัยเรียนชั้นมัธยม โรงเรียนจิตรลดา พระมหากิติศักดิ์ไปสอนเป็นประจำสอนมานานแล้ว เจ้าฟ้าพระเจ้าหลานเธอเรียนที่เนี่ย สมัยสมเด็จพระเทพรัตน์ อยู่ชั้นมศห้าถ้าจะเป็นเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร วิชาภาษาไทย สอนเรื่องการกุมาร เพื่อให้ทราบถึงอรรถรสบทกวี อาจารย์บอกว่าเนี่ย พระท่านเทศเป็นทำนองเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรถามว่าทำนองอย่างไร อาจารย์บอกว่าว่าไม่เป็นนะอยากฟังก็ไปต้องฟังที่วัดแล้วกัน ท่านก็ให้คนไปดูว่าวัดไหน มีเทศวันไหนยังไง ท่านก็ไปที่วัดโพธาเตียนขออนุญาตเจ้าวาดเป็นเจ้าภาพกันกุมารครั้งแรกเลย ในชีวิตการฟังเทศมหาชาติ แล้วก็จากนั้นมาท่านฟังเทศบ่อยๆฟังเทศมหากันมหาราชถึงแปดครั้งชอบมากเลย และท่านถามว่าเวลาพระเอาเวลาวัดมีเทศเนี่ย โยมเอาอะไรไปติดกันเทศสมเด็จพระเทพรัตน์ถามตอนนั้นท่านยังเป็นเจ้าฟ้าหญิงอินทร์ คนก็มาทูลว่าต้องเอาผลไม้เอาทำไมผลไม้ล่ะมัทรีอยู่ในป่าก็ทำชีวิตด้วยผลไม้ ฉะนั้นการไหนมหาชาติขาดผลไม้เหมือนกับไม่มีงานไม่ได้ต้องมี ที่ก่อนที่ท่านจะไปฟังนั้นท่านอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนพลายแก้ว บ้างขุนช้างบ้างอะไรบ้างมีเทศเป็นเจ้าภาพเทศมหาชาติที่วัดป่าเลไล แกะสลักหัวมันดิบ เอาไป ติดกันเทศ ท่านก็เลยเอาแบบขุนช้างแต่แกะ ขุนช้างแกะมะละกอท่านแกะหัวมันดิบเป็นรูปชาลีกันหา แล้วก็เอาไปติด กันเทศ ถวายเรือสำเภาท่านทำเองหมด และท่านถามพระว่า ฝ่าพระจะเทศกันเนี่ยได้นานไหมฝ่าเทศกันได้ ขอให้เทศหัดกันไว้มากๆเพราะมหาชาติไม่ใช่เรื่องของศาสนาเท่านั้นเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมด้วย พระเทศมหาชาติก็ดีใจว่ามหาชาติเวสสันดรไม่สิ้นแล้วเพราะทูลกระหม่อมแก้วเอาพระทัยใส่ มหาชาติ และสมัยก่อนเนี่ยคนไป เจ้าวาดไปหาคนมาเป็นเจ้าภาพ คือคนนับถือพุทธเนี่ยอยากทำสามเรื่องถือว่าเป็นบุญเท่ากัน หนึ่งทอดกฐิน สอง บวชลูกชายตัวเองเป็นพระสามเป็นเจ้าภาพเทศมหาชาติ โยมทราบไหมว่า ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยจังหวัดเดียวที่มีเทศมหาชาติในบ้านคือจังหวัดเพชรบุรี โอ้โหชอบกันมากเลยเทศมหาชาติเลยนะ ฮะเจ้าวาดไปขอให้เป็นเจ้าภาพทุกคนไม่รังเกียจเลยถือว่าเป็นบุญมหาศาลน้ำมนต์ก็ศักดิ์สิทธิ์กว่าน้ำมนต์ที่อื่น แต่มีอยู่กันหนึ่งประหลาดมากสมัยก่อนก็ทราบกันดีหมดเจ้าวาด ไม่มีใครยอมเป็นเจ้าภาพกันชูชกปฏิเสธสะบัดหน้าชัดๆมาไม่เอาไม่เอาเลย แย่แน่ๆเป็นความเข้าใจผิดหมดหาว่าจะยากจะจนจะข้นแค้นจะรังเกียจเหมือนชูชกอะไรขนาดนั้น ผิดเลยโย มาบอกกันให้มันถูกต้องกันวันนี้ท่านเจ้าคุณปริยัติเน้นมาเลยตอนใบนิมนต์นะใบอื่นไม่เน้นนะเน้นเฉพาะใบของพระมหาอิศักดิ์นะต้องบอกโยมด้วยนะว่ามีอานิสงส์นะชูชกเนี่ย ก็จะบอกกันละ บอกกันทุกปีไปไหนก็บอก หนึ่ง นะการชูชกไงนะ รวย สองฉลาด